I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม โอเคทุกคนได้เวลาแล้วครับที่เราจะไป ล่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะครับสีถ่านกันนะ ที่ทุ่งรื่นลมใช่ไหม เดี๋ยวผมขอกลับไปอาบน้ำก่อน <laughs> ในเกมนะ ตัวมันจะได้ไม่เหม็นไงทุกคน แล้วก็น้องมันจะได้ไม่รู้ตัวด้วยนะ เพื่อแบบ ต้องใช้เวลาในการตามล่าอะไรแบบนี้ไง หรือน้องอาจจะหลบหลีกไวอะไรแบบนี้ครับ จัดของแป๊บหนึ่งทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เมื่อกี้มันมี map AirDrop เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแวะ map AirDrop ก่อน หาของฟรี หาอาวุธฟรีกันแป๊บหนึ่งนะ แล้วเราก็จะไปลุยที่ทุ่งรื่นลมกันนะครับ หรือทุ่งร่มรื่นนะ เอาชุดกันหนาวเก็บก่อน ผมว่าไม่น่าได้ใช้อะ แต่ไอหมูป่าเนี่ยได้ใช้แน่นอนต้องคราฟเตรียมไว้ครับ เดี๋ยวพอจบนี้แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะทุกคนไปฟาร์มทั้งหนังสัตว์หนังไก่หนังอะไรก็แล้วแต่ <laughs> นะ หนังหนาหนังอะไรแบบนี้ครับ สักวันหนึ่ง พรุ่งนี้เราก็จะได้ลุยกับน้องหมูป่านะหรือคืออาจจะเป็นเย็นๆนี้ก็ได้ นะ แต่เมื่อกี้ที่ตอนที่เราออกมาพลังงานในการเดินทางอ่ะ มันจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมขอ กินบัฟหมอพลังจิตหน่อยโอ้โหนกร้อง บรรยากาศหลังฝนตกหลังฝนตกนะครับ นกก็ออกมานะ ร้องจิบจิบจิบเลยก็คลิปนี้อาจจะมีแบบบรรยากาศเสียงนกร้องบ้างนะ ผมทำคลิปตอนช่วงกลางวันเพราะเดี๋ยวกลางคืนไอช่วงบ่ายอะช่วงเย็นอย่างเงี้ย ทำไม่ทันแล้วคือจบเลยครับ ไม่สามารถลงคลิปได้ก็ ช่องจะเงียบเหงานะ ในเย็นวันนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าในกล่อง AirDrop นะครับมีอะไรบ้างนะ วันก่อนผมไปอ่านคลิปเก่า พอดีมีคนมาเม้นถามผมว่า เขาเป็น ผู้เล่นเก่าเลยนะครับแบบเก่ามากๆเลย เพิ่งกลับมาเล่นใหม่ทำไมเขาถึงไม่เจอจุดที่เครื่องบินตกแล้ว ทั้งที่เมื่อก่อนอ่ะมันมีบ่อยใช่ไหม คำตอบคือเขานะครับทางเดฟเนี่ยได้ปรับนะครับในส่วนของอีเวนต์ เครื่องบินตกเนี่ย ให้ไปอยู่แค่ ครั้งแรกที่เราได้เล่นเกม หรือช่วงแรกที่เราได้เล่นเกมเท่านั้นนะครับ จะไม่มีมาอีกแล้วนะ เขาปรับไปไงเขากลัวเราเล่นง่ายขึ้น <laughs> เขากลัวเราเล่นง่ายขึ้นเขาก็เลยปรับไปกลัวเรามีของเฟ้อไง แต่จริงๆเล่นไปเล่นมาของก็เฟ้ออยู่ดีนะ เชื่อผมดิเดี๋ยวคุณเล่นไปสักพักหนึ่งอะประมาณ 6 7 8 เดือนอะ ของในกระเป๋าคุณจะแบบ เกือบแตะ999ก็ได้นะ อาจจะอยู่ระดับ500 600ชิ้นอะไรแบบเนี้ยของแต่ละชิ้นนะ ยกตัวอย่างเช่นพวกไม้พวกหินพวกอิฐอะไรแบบเนี้ยถ้าเรากดดูโฆษณาบ่อยๆอ่ะหมายถึงว่าไอ้ตรงในตลาดการซื้อขายอ่ะ ผมว่า มีโอกาสที่จะ9999ได้เลยอ่ะ เพราะผมก็เป็นนะครับโอเคมาถึงแล้ว คุยกับ อ๋อเจอหลาดเขาวางกับดักไว้นะครับแล้วก็ต้องเฮ้ยซอมบี้เจอหลาดเอ้ยไม่ระวังให้เลย วางกับดักไว้ครับไว้ดักไอ้น้องสุนัขจิ้งจอกสีถ่านนั่นนะ เอ๊ะ คุณว่าเหมือนเราต้องวิ่งไล่ตามป่ะเนี้ย นี่ไงเอาเราต้องซ่อมก่อนครับ อ๋อแล้วก็มีทุ่งหญ้านะครับ ทุ่งหญ้า เสมอหัว เสมอหัวนะ บังอยู่ซึ่งในนั้นอาจจะมีซอมบี้หลบอยู่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอสำรวจรอบๆด้วย โอเคค่อยๆตามไปครับในเรื่อง ตรวจดูกับเฮ้ยนี่ไง อย่าบอกนะว่ามันวิ่งผ่านหลังฉันไปใช่มันวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ เก็บของก่อน แล้วดูของคือแบบ จะเสียอะไรไปไม่ได้ครับ นี่เก็บไก่ด้วย แมปนี้มีไก่แสดงว่ามันต้องใช้ไก่ในการวางเหลือย่อเอ้ยวางเหลือย่อ <laughs> วางเหยื่อล่อหรือเปล่า โอเคเฮ้ยไปอีกแล้วนั่นไง ล่อมาจิ้งจอกให้ออกมาติดกับดักครับอยู่ไหนอะน้องอยู่ไหนอะ เมื่อกี้มันวิ่งมาทางนี้ใช่ป่ะ หรือไม่ใช่ นี่มันซอมบี้หลบ เอ้าอ๋อวิ่งไปตามลูกศรนะ แล้วก็ไม่ได้มองลูกศรเลยอะ นี่ผมว่าไก่น่าจะใช้วางเหยื่อล่อแน่นอนครับนี่ไงอยู่นี่ฮัลโหลสวัสดีน้องไปไหน เฮ้ยแต่สีน้องมันน่ารักดีนะ อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ คุยกับเจอหลาดอยู่ๆน้องก็หายไปครับ อยู่ไหนแล้ว หนีไปอีกแล้วเหรอ เอาละวิ่งตามมานะครับเราต้องตามละหารังมันครับ รังอยู่ตรงไหนอ่ะมีไหมไม่มีใช่ไหม เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยต้นไม้ต้นนี้สวยจัง เอ้า น้องออกมาแบบนี้ เฮ้ยน้องไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยนะครับ น้องสุนัขจิ้งจอกสีถ่านไหนมา เนี่ย เห็นป่ะ อ๋อโอเคจับไปเลี้ยง เฮ้ยยังชั่วครับนึกว่าแบบ ต้องมาแบบจัดการน้องอะไรแบบนี้ครับน้องน่ารักนะเมื่อกี้วิ่งออกไปวิ่งออกมา ก็เสร็จสิ้นสำหรับเนื้อเรื่องในส่วนของ สุนัขจิ้งจอกสีถ่านนะทุกคนแต่ว่ายังเหลืออีก3อัน <laughs> โหดๆทั้งนั้นเลยก็ ก็ต้องทำอะนะ เดี๋ยวขอผมออกไปฟาร์มเก็บ พวกอุปกรณ์ต่างๆก่อนแล้วกันนะ พวกที่เราต้องเอามาเติมอย่างเช่น อะไรนะถ่านใช่ไหม ไอ้ถ่านอะไรเรา หนังสัตว์ต่างๆนะครับ ทั้ง3อย่าง แล้วก็ ผมว่าจะใช้ อาหารปลาข้าวบาเล่ที่ผมเก็บไว้นะ เมื่อกี้มิจฉาชีพโทรมาแล้วงงเลยเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ย ช่างมันก็ ก่อนจะกลับบ้านนะครับ ขอสำรวจแผนที่ในนี้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะ ผมว่ามันน่าจะมีของอยู่อะ มันมีกล่องลับไง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บแต้มเสบียงด้วยครับ เก็บแต้มฤดูกาลไปด้วย แต้มฤดูกาลก็ใกล้จะหมดแล้วนะ มันจะใกล้จะหมดวันแล้วอะ โอ้นี่ไงเห็นไหมไม่รู้ลับครับ มีกล่องปะ วิ่งมาแบบนี้ นั่นไงกล่องเห็นไหมแต่เราพลาดครับ นี่ถ้ากลับไปก่อนนี่คือพลาดแน่นอน โอเคก็ไม่คิดว่าคลิปจะสั้นขนาดนี้ไม่งั้นก็เอาไปรวมกับคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ก็โอเค ใครชอบเกมนี้นะครับ อยากเห็นผมเล่นเกมนี้บ่อยๆ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาเปิด จำนวนไลค์ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะ ก็ลองดูแล้วกันว่า <laughs> วันๆหนึ่งผมได้ไลค์เท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ บายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย